ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 245 ความอึดอัดใจเล็กๆ ครั้งที่หนึ่ง ก่อนหน้านี้เหล่าขุนนางได้เห็นคนของอูเสวียเข้าไปยังท้องพระโรงและมองดูพวกเขาฆ่าคนจากตระกูลอินแล้วก็ออกไปซึ่งทำให้ทุกคนต่างก็อ้าปากค้างด้วยความตกใจกลัวอูเสวียกันทั้งนั้น แต่เมื่ออูเสวียกำลังเดินผ่านท้องพระโรงเพื่อที่จะกลับไปพักผ่อนยังวังหลินชายชราผมขาวคนหนึ่งก็จ้องมองมาที่อูเสวีย อูเสวียจึงขมวดคิ้วเล็กน้อยและหยุดเดินนางรู้จักชายชราคนนี้ดีเนื่องมาจากว่าชายชราคนนี้ทำงานต่างๆให้กับราชวงศ์มา3ชั่วอายุคนแล้วตำแหน่งของเขาเป็นตำแหน่งกลางๆไม่สูงไม่ต่ำเกินไป และแม้ว่าโม่เฉียนเหยียนจะวินิจฉัยว่าเขาทำงานและจงรักภักดีกับราชวงศ์มานานไม่เคยเปลี่ยนไป เขาจึงได้รับการเลื่อนตำแหน่งทว่าตำแหน่งที่เขาได้รับนั้นก็ยังเป็นตำแหน่งขุนนางเล็กๆชายชราคนนี้อาจไม่ค่อยมีความสามารถมากแต่ด้วยการทำงานที่ยาวนานทำให้เขาได้รับความเคารพในวังหลวงเขาไม่รู้จักวิธีพูดจึงได้พูดจาขวานผ่าซากไปที่โม่เฉียนเหยียนหลายต่อหลายครั้งในพระตำหนัก ซึ่งในเวลานี้ชายชราผู้นี้นั้นได้เดินเข้ามาใกล้อูเสวียแต่ตอนนี้อูเสวียเหนื่อยมากแล้วนางจึงไม่อยากจะฟังที่เขาพูดทว่านางก็ไม่ได้ทนฟังอะไรเลยเพราะจู่ๆเขาก็คุกเข่าอยู่ตรงหน้านางการเคลื่อนไหวอย่างทันทีของเขานั้นทำให้อูเสวียรู้สึกแปลกใจ ขอบคุณคุณหนูจินผู้มีพระคุณ หลังจากนั้นก็มีขุนนางคนอื่นๆคุกเข่าขอบคุณนางแม้แต่เจ้ากรมใหญ่ๆเองก็ทำด้วย ในวันที่อูเสวียสังหารขุนนางที่อยู่นอกพระราชวังแม้ว่าสิ่งที่นางทำจะเป็นสิ่งที่ดีแต่พวกเขาเหล่านี้ก็ยังไม่ชอบใจกับการกระทำของอูเสวียและยังไม่กล้าที่จะขอบคุณนางเลยแม้แต่น้อยแม้กระทั่งตอนที่โม่เฉียนเหยียนขึ้นครองบัลลังก์พวกเขาก็ยังคิดว่านางเป็นคนไม่ดี แต่ในเวลานี้นั้นหากว่าอูเสวียไม่ตัดสินใจทำเรื่องที่โหดเหี้ยมเช่นนี้แล้วก็แคว้นฉีคงจะไม่จมอยู่ในโคลนไปแล้วหรอกหรอ เหล่าขุนนางที่คิดว่าตัวเองเป็นคนดีมีศีลธรรมแต่ทว่าที่ต้องทนดูฮ่องเต้ถูกเหยียบย่ำเนี่ยมันไม่เป็นความอัปยศมากกว่าหรอ แคว้นฉีอาจจะเป็นแคว้นเล็กๆแต่จิตวิญญาณช่างกล้าแกร่งยิ่งนัก หากว่าตระกูลอินทำร้ายโม่เฉียนเหยียนจนไม่รอดชีวิตแล้วก็เมื่อพวกเขาตายไปจะมีหน้าไปเจอบรรพบุรุษได้อย่างไรกัน เหล่าขุนนางทั้งหลายต่างก็พากันขอบคุณอูเสวีย โดยที่ไม่สนใจตำแหน่งกันเลยทีเดียวพวกเขารู้เพียงอย่างเดียวก็คือจะต้องขอบคุณจินอูเสวีย หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นกับโม่เฉียนเหยียนพวกเขาก็ตระหนักถึงปัญหาร้ายแรงได้ในทันทีแคว้นฉีเป็นเพียงแคว้นเล็กๆที่ไม่มีใครให้ความสำคัญมันจึงเกิดเหตุที่ไม่คาดฝันกับพวกเขาเช่นนี้ ในขณะเดียวกัน อูเสวียก็แปลกใจอยู่สักพักหนึ่ง ก่อนที่จะตระหนักได้ถึงความเข้าใจที่พวกเขามอบให้ นางขมวดคิ้วแล้วก็มองไปที่เหล่าขุนนาง พร้อมกับพูดว่า ข้าทำในสิ่งที่ข้าต้องทำ พวกท่านไม่ต้องมาขอบคุณข้าหรอกนะ จากนั้นนางก็รีบจากไป โดยที่ไม่สนใจขุนนางที่อยู่ข้างหลังเลยแม้แต่น้อย อูเหยาเองก็มองไปที่เหล่าขุนนาง แล้วก็รีบเดินตามให้ทันอูเสวีย สายตาที่ชั่วร้ายของเขาก็มองออกไปโดยไม่สนใจขุนนางเหล่านั้นเลยแม้แต่น้อย ตาของเขาจ้องมองไปยังอูเสวียที่ตอนนี้นางช่างน่าสนใจยิ่งนัก นั่นเป็นเพราะว่าใบหน้าและหูของนางแดงด้วยความอาย นางเลยรีบเดินจากไป นี่คือสิ่งที่นางแสดงออก นี่อูเสวียทรยศต่อความรู้สึกของตัวเองงั้นเหรอเนี่ย นางค่อนข้างรู้สึกที่จะอาย ที่เห็นคนรุ่นปู่ของนางคุกเข่าแสดงความเคารพต่อนางแบบนี้ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 246 ความอึดอัดใจเล็กๆ ครั้งที่สอง ทันทีที่อูเสวียกลับไปถึงวังหลิน ก็เจอกับจินเสียนและจินชิง ที่กำลังรอนางกลับมาอย่างกระวนกระวายใจ พวกเขาถอนหายใจออกมา เมื่อเห็นว่าอูเสวียกลับมาถึงสักที จินชิงอยากจะรีบไปสอบถามนางเรื่องที่วังหลวงอย่างอยากรู้อยากเห็น แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้พูดอะไร จินเสียนก็พูดกับอูเสวียว่า เจ้ารีบไปอาบน้ำเถอะ ที่เหลือค่อยมาเล่าในวันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน เมื่อได้ยินดังนั้น อูเสวียก็ลังเลอยู่สักพักหนึ่ง ก่อนที่จะพยักหน้าตกลง นางเกลียดทุกสิ่งทุกอย่างที่วุ่นวาย ที่นางต้องการในตอนนี้ก็คือ การแช่ตัวในอ่างอาบน้ำอุ่นๆ จะได้หลุดพ้นจากกลิ่นสาบคาวเลือดนี้สักที ท่านพ่อ จินชิงกล่าวออกไป พร้อมกับมองจินเสียนด้วยความแปลกใจ จินเสียนก็รีบส่ายหัวและพูดออกมาว่า นี่เจ้าไม่เห็นหรอว่านางเหนื่อยมากแค่ไหน เมื่อจินชิงคิดกลับไป เขาก็เห็นว่าอูเสวียมีท่าทางที่สบายดี แต่ใบหน้าของนางนั้นดูซีดเป็นอย่างมาก เด็กน้อยที่น่าสงสารของเรา นางคงจะเครียดกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากเป็นแน่ แค่นางกลับมาจากวังหลวงอย่างปลอดภัย นี่ก็ถือว่าดีมากแล้ว วันพรุ่งนี้พวกเราค่อยถามนางก็ได้ไม่ใช่หรือไง จินเสียนรีบถอนหายใจออกมาอย่างแรง เฮ้ย เด็กสาวอายุ 14 ปีที่ควรจะมีความสุขตามวัยของนาง แต่นางกลับไม่มีโอกาสที่จะได้ทำแบบนั้นเลยแม้แต่น้อย ผู้เป็นปู่อยากจะดูแลหลานสาวของเขาด้วยความเป็นผู้ใหญ่ที่พึ่งพาได้ และความแข็งแกร่งของเขาที่จะปกป้องนาง ทว่าเขาเองก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำเช่นนั้นเลย ข้าเองก็คงจะกังวลใจมากเกินไป งั้นข้าจะให้คนรับใช้เตรียมอาหารอุ่นๆมาไว้ให้อูเสวียกิน จินชิงเองก็รู้สึกไม่ดี จึงให้คนรับใช้เตรียมของบางอย่างให้กับนาง เมื่ออูเสวียกลับมาถึงที่ห้อง อ่างอาบน้ำก็ถูกเตรียมเอาไว้แล้ว นางแช่น้ำด้วยความรู้สึกที่อบอุ่นและผ่อนคลาย ร่างกายของนางตอนนี้ก็รู้สึกสบายอย่างถึงที่สุด ตัวของนางเองก็เพิ่งจะทะลวงพลังจิตวิญญาณในระดับสีส้ม ก่อนที่จะออกไปต่อสู้อีก2 ครั้ง2 ครา แล้วไหนนางยังต้องมารักษาคนที่บาดเจ็บสาหัสด้วย เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ทำให้นางรู้สึกเหนื่อยมากๆ ในตอนนั้น เจ้าสัตว์ร้ายสีดำก็เปลี่ยนร่างมาเป็นเจ้าแมวสีดำตัวน้อยเรียบร้อยแล้ว ในตอนที่อูเสวียกำลังถอดเสื้อคลุมเพื่อแขวนเอาไว้ เจ้าบัวน้อยขี้เมาก็อยากจะเข้ามาด้วย แต่น้ำหยกจันทราที่เขากินลงไปเพิ่งหมดฤทธิ์ทำให้เขากลับร่างมาเป็นเจ้าบัวน้อยอีกครั้ง และเมื่อมองเห็นเล็บที่ยาวแสนจะคมของเจ้าแมวน้อย เจ้าบัวน้อยก็ร้องไห้วิ่งลงสระบัวไปในทันที ในตอนที่เจ้าแมวน้อยจะหันไปพูดกับอูเสวีย ตาของมันก็หันไปเห็นร่างสูงใหญ่ของอูเหยาที่ยืนอยู่ที่ประตูห้องอาบน้ำ ทำให้มันมองด้วยความตกใจในทันที อูเหยาเดินไปที่อ่างน้ำไม้ และมองไปที่อูเสวีย ที่ตอนนี้ดวงตาของนางนั้นปิดสนิท มุมปากของเขายกขึ้น นิ้วเรียวงามของเขาจับไหล่กับแผ่นหลังสีขาวนุ่มของนาง ไม่นานเขาก็จับไหล่ของนางเล่น อาจเป็นเพราะอูเสวียเหนื่อยมากจนเกินไป เมื่ออูเหยานวดให้ นางเลยไม่ตื่นขึ้นมาโวยวายเหมือนกับทุกครั้ง นางยังคงหลับตาผ่อนคลายอยู่ในอ่างน้ำไม้ หัวของนางก็พิงข้างหนึ่งของอ่าง ตลอดเวลาที่อูเหยาค่อยๆนวดให้ ก็มีกลิ่นหอมของน้ำในอ่างที่มีกลีบดอกไม้อยู่ และไอน้ำที่กระจายไปทั่วรอบห้อง มือของอูเหยาที่กำลังจับผิวที่เนียนนุ่ม มันได้แพร่กระจายความอบอุ่นไป ทำให้หัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นมานิดหน่อย เจ้าแมวน้อยก็มองดูอูเหยาแทบจะไม่เคลื่อนไหวอะไร มันตัดสินใจไม่ได้ว่ามันจะเข้าไปหรือว่าอยู่นิ่งๆดี ในความคิดของมันนั้น มันทำอะไรไม่ได้เลย หากว่าอูเหยาทำอะไรที่ไม่ดี และเพื่อที่จะปกป้องความบริสุทธิ์ของเจ้านายของมัน แน่นอนว่ามันจะปลุกเจ้านายของมันให้ตื่นในทันที ทว่ามันก็โล่งใจที่ยังไม่มีเรื่องที่น่ารังเกียจที่มันคิดได้เกิดขึ้น ในเวลาต่อมาเมื่ออูเหยาเห็นน้ำในอ่างเริ่มเย็นลง เขาก็ถอดเสื้อคลุมของเขาออก และยกอูเสวียขึ้นมาด้วยมือข้างเดียว จากนั้นก็เอาเสื้อคลุมพันร่างของนาง ก่อนจะอุ้มนางไปไว้บนเตียงนุ่มๆ ต่อจากนั้นมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจ้าแมวน้อยที่ซ่อนตัวอยู่ใต้โต๊ะก็เดินออกมา มันอายที่ว่ามันคิดของมันไปฝ่ายเดียว นี่มันคิดอะไรเรื่อยเปื่อยเกินเลยกันแน่เนี่ย ทำไมในหัวของมันถึงคิดเช่นนี้ได้นะ เอ๊ะ เจ้าปีศาจร้ายนี่เปลี่ยนไปแล้วหรอ หรือว่ามันพยายามทำตัวเป็นสุภาพบุรุษกันนะ ไม่หรอก คงไม่ใช่แบบนั้นหรอก แต่ก็ต้องรอดูต่อไป ก็ทำอะไรมันไม่ได้นี่นา เหมียว